ค่ะไฟมุมนะคะไฟเลี้ยวมุมของนิสสันนะคะตัวนี้ นิสสัน B13 ค่ะตัวนี้เป็นข้างซ้าย นิสสันข้างซ้ายนะคะ NISSAN SENTRA B13 รุ่นเก่าเลยนะคะ ขาวส้มนะคะ กรอบด้านนอกนี่นะคะพลาสติกด้านนอกนี่จะเป็นสีขาวนะคะ แต่ด้านในเขาจะแบบมีสีส้มเนาะอย่างที่มองเห็นนะคะ ฮะนี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ข้างซ้าย ใส่หลอดไฟตัวนี้ไม่มีหลอดไม่มีขั้วให้นะคะต้องใช้ตัวเดิม12โวลต์21วัตต์นะคะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาวัดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดความยาว เอาด้านนี้ก่อนนะคะ จากจุดนี้ พลิกด้านก็ได้นะคะจะได้วัดง่ายๆนะ นี่ค่ะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะประมาณ17เซนติเมตรนะคะนี่ค่ะ17อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ วัดให้ได้ เท่าๆกันนะคะแล้วก็ จากจุดนี้มานะคะ วัดประมาณอย่างนี้นะคะ13เซนติเมตร แล้วก็ จุดนี้มานะคะ12ประมาณ12เซนติเมตรนะคะนี่ค่ะ12เซนติเมตรนะคะ